สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber กับเกม Minecraft Pixelmon Single Player นะครับ เอาล่ะเดี๋ยว part นี้ครับเราจะเดินทางกันต่อเลยนะ เก็บก่อนมีทู โอเค เดินทางกันต่อเลยครับผมอ่ะ ก็คราวที่แล้วเราพลาดลูเกียใช่ไหม แล้วตกอีกวันนะผมเป็นไข้หวัดใหญ่เลยนะครับวันนี้ก็ยังไม่หายนะ วันนี้ผมยังไม่หายนะครับเป็นหวัด แต่ก็ยังพออ่าพอพอจะได้นะ พอจะเล่นได้อยู่นะครับ ก็มาอ่านก่อนนะ พอเมื่อคืนนั้นนอนสมเลยครับ ก็วันนี้ ตามหาอะไรวะ เราจะหาอะไรวะฟิเซอร์เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะหาอะไรลืมโอ้โหเดินเดินเดินเลยกัน เออ ทำบอลนี่หว่าใช่ครับ ทำบอลทำบอลทำบอล เดี๋ยวเราค่อยบินไปจุดแรกนะครับโอ้โห ตรงที่ปลูกแอปพลิคอนไว้เยอะคือ อ่าส่วนของ อะไรวะ เอ๊ะบอสคอยบอสคอย ผมไม่เคย drop ได้เอ็มบอลเลยอะ บอสคอยครับเอ้า ไม่ได้แฮะ โอ โอเคได้ครับผม Thunder Wave ตายเลยนะครับ การ์ดอนมา Earthquake เลยครับ โอ้ของเพียบ ตกพื้นด้วยครับ เอาไอ้ผงเรืองแสงไม่เอา หิน สมอลล็อก น้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวผมขอแวะไปดูพิกัดแป๊บนึงนะ โอเคครับผมกลับไปย้อนไปดูคลิปตัวเองนะ พิกัดก็คืออ่า waypoint นะครับ พิกัดที่ เขียนไว้ก็อ่าในคลิปตัวเองลบ เจ็ดเจ็ดศูนย์หก Z บวกสามหนึ่งหนึ่งนะครับ โอเคหกสามหนึ่งหนึ่งนะ ชื่อ point ว่าอ่า <coughs> อ่าทุ่งทานตะวันนะครับทุ่งทานพอนะครับ warp ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราใช้แบบ single player นะครับผมเราจะไม่โกงนะ โอเคฟิเซอร์ออกมา เอาบอลหิมะไป อย่าเก็บนะเว้ย เก็บจนได้นะครับ สีอะไรวะ เวพอยต์ผมทุ่งทานตะวันสี อ่า แก้ไขก่อนครับ สีเป็นสีแดงแล้วกัน ลงครับ บินไปเลย สีแดง อันนั้นก็สีแดงอีกนะครับ โอ้โห สีเหมือนกันอีก อ่า สีน้ำเงินอ่ะ อ่า สีน้ำเงินก็จะเหลืออันเดียวแล้ว ทางนู้นนะครับ ยาวครับ เราไปทำบอลเพิ่มดีกว่าครับ ทำบอลเพิ่ม ทำบอลเพิ่ม <coughs> ไข้หวัดใหญ่นี่ลำบากครับ คืออากาศที่เชียงรายมันหนาวมากนะครับ กลางคืนเนี่ยถึงแปดองศาก็เลยทีเดียวครับ หนาวสุดๆไปเลยนะครับผม ผ้าห่มแบบ เออ สี่ สี่อันอะไม่ไหวครับ หนาวอยู่ดี หนาวสั่นมากเลยนะครับ ไม่ไหวอะ ยาวครับ บินยาว เราจะไม่ให้ข้างล่างมันโหลดแมปนะครับ เราก็บินสูงๆครับ สีน้ำเงิน เฮ้ย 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 เกิดข้างล่างครับ แต่ผมอยู่สูงมากเลยนะตอนนี้นะ แต่ผมอยู่สูงมากเลยนะ <coughs> มันคงจะลงไปช้ามากเลยอะ ไม่รู้ว่าจะลงไปทันหรือเปล่านะครับ ทันไม่ทันก็ช่างมันนะ เออ ไม่ได้แคร์นะครับผม ไม่ได้แคร์ อีก อ่า สองพัน feet ครับ มา Legendary Spawn อะไรตอนนี้แล้วเนี่ย เออ คงกำลังจะเดินทางอยู่ อ่ะ อีกพันห้า feet ครับ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งพันฟิตครับผม เราไม่ เราไม่ฟุต เราฟิตเอา ยาวครับ แปดร้อยฟิต เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย สามร้อย สองร้อย เอาครับผม ตรงไหนแล้วครับ น้ำล้วนๆเลยอ่ะ น่าจะเป็นแถวๆนู้นแหละครับ ชายหาดได้เป็นซุยคุนนะครับ ซุยคุนเหรอ เจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้ว เจอซุยคุนแล้วครับ เอ่อ เฮ้ย กาดอนนะครับ เอา เอาสักทีก็คือไฟบาสแล้วกันนะครับ เข้านิดหน่อยครับ โอเค จับเลยนะ ฟาสบอลครับ ซุยคุณจริงๆด้วยครับ ฮะ บอลเดียวติดครับ What? บอลเดียวติดเลยนะครับ เกิดตัวเดียวใช่ไหม เกิดตัวเดียวนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปครับ ผมต้องอ่าเดินทางกันต่อเลยนะครับ บอลเดียวติดอ่ะ เออ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เอาล่ะเดี๋ยว ขอคัดแป๊บนึงนะ คัดกลางอากาศนี่แหละ โอเคครับ เมื่อกี้คัดไปก็เปลวน้ำอุ่นนะครับ ไม่ไหวแล้วครับผม คือเป็นหวัดแล้วนะ ก็ต้องไปซดน้ำอุ่นกันสักหน่อยครับ อ่า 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 ก็สบายสบายแล้ว อ่า ก็ไปนั่งทำบอลกันต่อเลยดีกว่าครับ ทำไมบอลเดียวติดได้วะ ไม่สนแล้วครับตอนนี้ ไม่มีเสียงที่จะตะโกนแล้ว เป็นหวัดครับ ไม่ไหวจริง มันดีใจไม่ได้ครับ เป็นหวัดครับ ดีใจไม่ออก เพราะอะไร เวียนหัว แค่ แค่เล่นเกมอยู่ตรงนี้ครับ บ้านหมุนได้ครับผม คุณเคยเห็นบ้านหมุนไหม โอ้โห พระเจ้าจอร์จนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะไปหายากินก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขอเดินทางให้ถึงก่อนนะ ก็จะกินทิฟฟี่แล้วก็ยาเขียวใหญ่ครับผม น่าจะหาย นี่เป็นมาเพิ่งเป็นประมาณเมื่อวานอะ อ่า อ่า จะเห็น จะได้ยินเสียงเพลงลูกทุ่งด้วยนะครับ คือพ่อผมเปิดไว้ครับ วันนี้เป็นงานปอยหลวงครับผม ของ อ่า หมู่บ้านผมนะ ปอยหลวงครับ ก็ อ่า ญาติพี่น้องครับ ก็จะเข้ามาเที่ยวที่บ้านครับ แล้วก็ เอาเงินเนี่ย เอามารวมๆกัน แล้วค่อยเอาไปบริจาคให้กับวัดครับ อ่า ประมาณนั้นแหละ ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่ ไม่ค่อยสนใจอะไรนะครับ อีกไกลไม่น่าจะถึงเนี่ย ก็ที่ผมเอามาเป็นน้ำอุ่นนะครับผม น้ำอุ่นเนี่ยผมจะผสมกับ อ่า อะไรนะ ตะไคร้ด้วยครับ น้ำอุ่นผสมตะไคร้นะ เสร็จแล้วก็ อ่า ใส่นมอีกที่นึงนะครับผม เป็นนมข้นนะ อุ่นๆอ่ะ คือที่เชียงรายมันหนาวมากอ่ะ ไม่เคยไม่คบ ไม่เคยพบ ไม่เคยเจอครับผม มันอะไรมันจะหนาวขนาดนี้นะครับ ทุกปีไม่หนาว ไม่หนาวขนาดนี้นะ แต่ปีนี้โคตรหนาวเลยครับ แล้วก็ อ่า บ้านผมก็เปิดเพลงใช่ไหม ข้างบ้านก็ชนไก่นะครับผม โอ้โห สุดยอดมาก มีจะมีเสียงอะไรเยอะแยะมากมาย ปนกันอยู่ ท่านกำลังเข้าสู่บริการ โอเค จะถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว จุดค้าบอลของเราครับ อ่าสังเกตตรงนู้นนะ จะมีต้นแอปพิคอลครับ นี่ครับ เพียบ แล้วมีทุ่งข้าวด้วยครับ เครื่องโคนมีทูแล้วก็บ่อคอยคิงนะครับ อ่า มาดูว่าคอยคิงสีทองครับ แล้วมันมันแงะออกยังไงเนี่ย มันยังไม่ได้ไข่เลยใช่ไหม ไม่รู้ว่าเจ้าตัวมันหายไปไหนนะครับ เป็นเน็ตโปเกมอน แล้วมันยกเลิกไงเนี่ย
Chandelure.
มันไม่อยู่ข้างล่างด้วยอ่ะ ดิโต้ครับ ดิโต้กับอ่า กับคอยคิงธรรมดาดูดิ
Magikarp.
แต่ไอสองอันเนี้ยมันเอาออกไงนะครับ เออ เฮ้ย สองตัวนี้โดนล็อกไปแล้วอ่ะ ลองทุบนะครับ ทุบแล้วเก็บดู อ่า เครื่องฟักไข่นะครับผม เออ ว่าคอยคิงสองตัวนี้โดนล็อกไปแล้วครับ แล้วไม่สามารถเอาออกมาได้ด้วยครับ โอ้ เป็นคอยคิงทองซะด้วยอ่ะ งั้นผมจะโคนไอ้นี่แล้วกันนะครับผม อ่า ซุยคุนไม่น่าจะทำได้ครับ ได้เลยเหรอ ซุยคุนกับ อ่า ดิโต้ ดูดิมันจะได้ไหม ไม่กลัวว่ะ ซุยคุนไม่ไม่ไม่ work ครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอาออกไม่ได้นะครับ เอาอะไรดี ชิเลฮะนะ เออ ตัวนี้ไง โอเค เมตามอนเนี่ย ไม่ใช่เดนริว อ่าอันนี้ก็เผาเผาอะไรเนี่ย อ๋อเผาบอลนะครับ เครื่องเผาบอลอัตโนมัติครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ แต่ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะหายเป็นหวัดหรือเปล่าครับแต่ก็ วันวันวันพรุ่งนี้ก็น่าจะอัดอยู่นะ อัดทุกวันครับเป็นหวัดไม่เป็นหวัดก็ช่างแม่งครับ ถ้ามันมันไม่ไม่หนักเท่าเมื่อวานอ่ะเออเมื่อวานนี้อัดไม่ได้เลยนะครับ เอาล่ะวันนี้ต้องไว้แค่นี้ก่อนครับอย่าลืมติดตามชมครับผมโปเกมอน ภาคโอเมก้า Ruby นะครับผมตั้งใจทำมากเลย render ถึงหกสิบครั้งเลยนะครับผม ตั้งใจทำมากเสียเสียเวลาตัดต่อถึงครึ่งวันต่อหนึ่งคลิปนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมอ่าโปเกมอนโอเมก้า Ruby ของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว <coughs> สวัสดีครับ